ดู
ช่วยสอนเฉยๆ
ยอดมวยครับวันนี้ที่ค่าย
อ๋อ มึงไปสอนเมียเขา
ก็ผมว่ามือเขา
มึงอะ มึงก็ไปยุ่งเรื่องของเขา เมียเขาให้เขาสอน มึงก็จะต่อยกับมันอยู่
ก็อยาก
สู้ เราก็นะ ไอ้เป็ด โดนไอ้เป็ดเลยนะน่ะ
มาเข้าพร้อมกันเลยนะ
เอาก่อน เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา มึงไอ้เป็ดเดี๋ยว
ก็อยากสอนเฉยๆ เดี๋ยวเตะเงี้ยมือหล่น เดี๋ยวก็โดนหมัดเจริญทอง จะเอาเหรอพี่ เฮ้ย เอาเหรอพี่
ใจเย็นก่อน ยังไม่ถึงเวลา
เจอถึงเวลาเดิน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เอาเมื่อไหร่ เอาเมื่อไหร่
เออ
เอาเมื่อไหร่ เอาเมื่อไหร่ เดี๋ยวพัน
ไปทะเลาะกันตรงนู้น ผมจะสอนต่อ
นอกจากเดี๋ยวพันเมียกันด้วยครับ
แพ้กินตัวกันเลยเหรอ อันนี้ลูกสองนี่ยังไม่มีลูกเขาจะเอาเลย เขาจะยอมเหรอ
มีลูกแล้ว
สอง
เนี่ย พอบอกเดิมพันเมียแล้วหน้าซีดเลย พร้อมเมื่อไหร่ พร้อมเมื่อไหร่ นี่ดูผมเตะก่อน นี่ อ้าว โอ้ย ขนาดใส่ยีนนะ นี่มาจากอเมริกานะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย
นะครับ
ไม่โดนผมเตะ
ไม่รู้
มาดิ มาดิ มาดิ
เอาไปทะเลาะกันตรงนู้น เอาเราต่อต่อ
นะครับ ฟันครูเป็ดครับ แต่เป้าครูก้องครับ
แทง อัพ ถีบ ถีบ ขวาหน้า เอา แทง เดิน เดิน อัพ อัพ วัน อัพ วัน อัพ อัพ วัน อัพ
อย่าเพิ่งหมดแรงดิ เร็ว
อยู่เลย นี่ เลย น่า เห็นปะ เออ มาเบิ่ง มาเบิ่งนั่น ไปต่อยนี่ เออ
แปะเมียกูอีกแล้ว มึงก็นิดๆ หน่อยๆ มึงก็เอา แค่เป็ดกูไม่ว่าพี่ละ นี่มึงว่ามาของกูเอง มึงนี่นะ
โอ้ย คนแก่หวงเว้ย คนแก่หวงเด็กเว้ย คนแก่หวงเด็กเว้ย